ทำงานเมืองไทยไปมันสำบาย โอ้โหโคตรโคตรยากเลย โคตรลำบากเลย ในอยู่ห้องเช่าเขาซื้อทุกคนห้องก็ส่ำส่ำหูหนูนี่แหละนี่นะ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมการที่ หมอนะที่เป็นคนลาว ได้ออกมาโพสต์ลงบนโซเชียลว่ามาทำงานที่ประเทศไทย อยู่ห้องเช่าเล็กๆเท่ารูหนูโคตรลำบากนะฮะ ซึ่งมาเป็นรปภ.ได้ค่าแรงวันละห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่า ก็ต้องจ่ายส่วยให้อีกเดือนละห้าร้อยนะครับ การที่คนลาวคนนี้ออกมาบอกว่าเป็นหมออยู่ลาวนะฮะแล้วก็ เดินทางเข้ามาทำงานเป็นรปภ.ที่ประเทศไทยนั้นนะฮะก็อยากจะถามกลับไปเหมือนกันนะครับว่า ลำบากแล้วมาทำไมนะครับนะฮะกลับไป ไถไร่ไถนาดีกว่านะครับหรือไปอยู่กับท้องไร่ท้องนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายดีกว่าไหมฮะ และอีกอย่างนะฮะการที่เข้ามายังประเทศไทย ถูกต้องหรือเปล่านะฮะ ตอนเข้ามาได้ถือพาสปอร์ตหรือวีซ่าหรือเปล่าหรือว่าเข้ามาแบบผิดๆลักลอบหนีเข้ามานะฮะ เห็นบอกว่ามีการจ่ายส่วยเดือนละห้าร้อยบาทนี่ก็แสดงว่าเข้ามาแบบผิดกฎหมายหรือเปล่านะฮะ คงต้องฝากเจ้าหน้าที่นะฮะต้องช่วยตรวจสอบแล้วล่ะครับว่าทำงานเป็นรปภ.ที่ไหนนะฮะการที่คนต่างด้าว เข้ามาใช้แรงงานในประเทศไทยนะฮะโดยเฉพาะตำแหน่งรปภ.เขาสงวนให้เฉพาะคนไทยหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็ฝาก ท่านผู้ชม มีใครทราบบ้างนะฮะว่าการเป็นรปภ.นั้น เขาสงวนให้เฉพาะคนไทยหรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะฮะ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงค่าแรงวันละห้าร้อยบาทสำหรับรปภ.คนลาวคนนี้ที่ได้รับก็ถือว่าสูงนะฮะเพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำในตอนนี้ของประเทศไทยนะฮะก็อยู่ที่สามร้อยกว่าบาทนะฮะถ้าได้ค่าแรงวันละห้าร้อยบาท เดือนหนึ่งก็จะตกเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็สามารถหาห้องเช่าดีๆได้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับรปภ.คนนี้นะฮะก็กลับมาพูดว่าอยู่ห้องเช่าลำบากอย่างกับรูหนูถามจริงๆนะฮะแล้วไปเช่าอยู่ทำไมนะครับทำไมไม่หาห้องเช่าดีๆ มีเยอะแยะไปนะครับ นะฮะแต่ก็อยากจะบอก คนลาวที่เป็นรปภ.คนนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าการที่ อยู่ห้องเช่าแบบราคาถูกๆนะมันก็ดีนะครับสำหรับคนที่เป็นรปภ.เพราะ เป็นการประหยัดเงินจะได้มีเงินเก็บนะฮะ บางคนที่เป็นรปภ.ส่วนใหญ่นะฮะก็จะหาห้องเช่าเล็กๆถูกๆนะฮะเพื่อ เป็นที่ซุกหัวนอนแต่เพียงเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้เวอร์จะต้องหาห้องเช่าราคาแพงๆเพราะว่าค่าแรงได้ไม่เท่าไหร่นะครับ จึงต้องหาห้องที่มันมีราคาถูกนะครับ เพื่อแค่พักอาศัยแต่เพียงเท่านั้นนะครับ แต่คนลาวคนนี้นะครับกลับออกมาโพสต์ กลับมา ดูถูกว่าการมาทำงานที่ประเทศไทยนะฮะโคตรลำบากนะฮะ กลับมามูลี่แบบนี้นะฮะไม่ เกิดผลดีกับตัวคุณหรอกนะครับฮะกลับ ไปทำงานที่ประเทศเราเสียดีกว่านะครับ ถึงคุณจะออกมาโพสต์ออกมาว่านะครับ ก็มีแต่เสียกับเสียนะครับ ก็ฉะนั้นนะครับก็แนะนำเลยฮะกลับไปทำงานที่ประเทศของคุณเลยฮะเดือนละไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ถ้าเห็นว่าการทำงานที่ประเทศไทยนั้นมันลำบากนะครับ ล่าสุดนะฮะคนลาวที่เป็นรปภคนนี้นะฮะก็ออกได้มาโพสต์ขอโทษว่า รู้เท่าไม่ถึงการนะฮะก็บอกว่าแค่ทำคลิปเล่นเฉยๆนะครับ นะฮะก็ คงจะ มีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับเข้าไปดูกันบ้างแล้วนะครับ ซึ่ง คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการนี้นะฮะก็คงจะเป็นคำยอดฮิตของชาวต่างด้าวนะฮะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปการออกมาขอโทษของคนลาวที่เป็นรปภคนนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
มาทำงานอยู่ไทยโคตรเหนื่อยโคตรลำบาก ข้าพเจ้าขอโทษขออภัยหลายๆ ข้าพเจ้าบ่ได้มาทำงานเนาะ มาเล่นมาเที่ยวซื่อๆ รู้รู้เท่าบ่ถึงการคือเพิ่นเว้าหั้นล่ะ ลงลงไปซื่อๆ ให้ลบคลิปให้แหน่ ขอขอบใจล่วงหน้าเด้อ
นั่นก็เป็นคำขอโทษของคนลาวที่เป็นรปภท่านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์จากท่านผู้ชมกันดีกว่านะฮะว่าท่านผู้ชมจะคอมเมนต์อะไรกันบ้างนะครับ ท่านแรกท่านนี้ก็บอกว่า ลำบากทุกที่แหละครับนะฮะท่านต่อมาท่านนี้บอกว่า กลับบ้านไปไม่ต้องเหนื่อยนะฮะท่านต่อมาท่านนี้บอกว่า ทำไมต่างด้าวทำงานรปภได้ครับนะฮะแล้วท่านต่อมาท่านนี้บอกว่า คนไทยใจดีเกินไปนะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่า ทำงานรปภได้ด้วยหรือครับนะฮะ และท่านต่อมาเป็นท่านสุดท้ายนะครับท่านนี้ก็บอกว่า ทำงานที่ไหนก็ลำบากกันทั้งนั้นนะครับอยากสบายก็นอนอยู่บ้านนะฮะ นั่นก็เป็นคอมเมนต์ของท่านผู้ชมนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาและท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามโก๋วิทย์สะกิดข่าว หนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านใดที่กดให้แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนโชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่านในคลิปนี้สวัสดีครับ